การท่องสวดมนต์ธรรมจักรค่ะ ก็ ฝึกสมาธิและความอดทนค่ะทำให้ อยู่นิ่งแล้วก็ไม่มีความกังวลแล้วก็ไม่มีความเครียดค่ะ
ก่อนที่จะได้สวดธรรมจักรก็ไม่ค่อยนิ่งอะ พอได้สวดธรรมจักรก็ จิตใจก็เริ่มสงบอะ
การสวดมนต์ก็ทำให้จิตใจ ผ่อนคลายไม่เครียดค่ะ แล้วก็ทำให้เราเรียนได้ดีค่ะ แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นค่ะ
เสียงสวรรค์จากสระบุรี โรงเรียนสว่างรัฐพิฉายศึกษา จังหวัดสระบุรี โรงเรียนวิถีพุทธ หนึ่งในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า จังหวัดสระบุรี โดยการนำของอาจารย์มาลินี เทียนไฟดี ผู้อำนวยการโรงเรียนได้สนับสนุนส่งเสริมในการทำกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา เพื่อให้เด็กนักเรียนได้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งเสริมวัฒนธรรมวิถีพุทธ สร้างสุขให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา โดยทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก่อนเข้าเรียนเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้เด็กมีใจที่สงบ พบความสุข เป็นการเติมบุญกุศลให้กับนักเรียน เสริมสิริมงคลในสถานศึกษา และการสวดมนต์ยังช่วยฝึกสติ รวมทั้งให้นักเรียนนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียน เพื่อฝึกใจให้สงบนิ่ง จะช่วยพัฒนาสมาธิในการเรียนรู้ของนักเรียนอีกด้วย ทั้งนี้ทางโรงเรียนสว่างรัฐพิฉายศึกษา ยังได้เข้าร่วมโครงการเจริญพระพุทธมนต์ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร หนึ่งในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า จังหวัดสระบุรี และได้รับโล่เกียรติคุณ และเกียรติบัตรต่อเนื่องหลายปีอีกด้วย
ผอ.ทำงาน หลายโรงเรียนนะคะ หลายโรงเรียนแต่ละโรงเรียน ถือว่าเป็นประสบการณ์และเป็นพื้นฐานทางด้านที่จะนำเด็กเข้าสู่ การ ปฏิบัติจริยธรรมเพื่อให้เกิดคุณธรรมแก่ตนเอง เมื่อดิฉันมาอยู่ที่โรงเรียนนี้ประมาณปีนี้ปีที่สิบสามก็นำเด็กเข้าวัดตลอดนะคะโดยเรายึดหลักบวรบ้านวัดโรงเรียน พอมาปีหกสิบเนี่ย ทางท่านประธานชมรมสระบุรีร่มเย็นนะคะนำโครงการนี้เข้ามาพูดคุยกันดิฉันตกลงเลยค่ะแล้วเด็กสมัยนี้ต้องบอกว่า เป็นเด็กที่ไม่เหมือนยุคอื่นๆนะคะสมาธิเขาจะสั้นมาก เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิ
นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้สร้างวัฒนธรรมชาวพุทธในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น ในทุกๆวันพระ จะให้นักเรียนใส่ชุดขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสะอาดบริสุทธิ์ ทั้งทางกาย วาจา ใจ รวมถึงวันที่โรงเรียนจัดกิจกรรมทางศาสนา โดยมีห้องโรงเรียนวิถีพุทธสำหรับใช้ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น นั่งสมาธิ สวดมนต์ เพื่อเสริมสร้างพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนให้มีความสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตชาวพุทธ และหลักพุทธธรรม ทั้งนี้ยังเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน ในการปลูกฝังความดีให้แก่นักเรียน และเป็นต้นแบบด้านศีลธรรมให้เกิดขึ้นอีกด้วย
ธรรมจักรมีความรู้เยอะมากค่ะ แล้วก็ประโยชน์ก็คือทำให้เรามีวินัยเรียบร้อย แล้วก็มีความอดทนค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆค่ะ สวดธรรมจักรค่ะ ไปถึงตอนโตค่ะ เพราะว่าทำให้เราได้รับความรู้หลายๆอย่างค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้สวดมนต์ค่ะ ก่อนที่หนูจะได้สวดมนต์ค่ะ เรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่ถ้าหนูได้สวดมนต์แล้วเนี่ย หนูก็ผ่อนคลาย จะรู้สึกชอบค่ะ อยากให้เพื่อนๆมีสมาธิมากขึ้น เรียนรู้ได้ดีขึ้นค่ะ
คุณครูรู้สึกดีใจมากที่ได้มาเข้าร่วมโครงการแห่งนี้นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าพระธรรมจักรหรือสวดมนต์ธรรมจักรเนี่ยเป็นการพระธรรมเทศนาที่สำคัญของพระพุทธเจ้า ผู้ที่ได้สวดมนต์พระธรรมจักรนี้จะทำให้มีดวงตาที่เห็นธรรมะและมีจิตใจที่ผ่องใสนะคะพอคุณครูได้มาสอนที่นี่ได้มาสวดพระธรรมจักร คุณครูเกิดความปิติอยู่ในใจนะคะ และทำให้คุณครูเนี่ยมีความรู้สึกสบายใจ สอนหนังสือด้วยความอบอุ่นใจและมีความร่มเย็น เมื่อเราสอนหนังสือมีความร่มเย็น เด็กที่ได้รับความรู้จากเราเนี่ยก็จะได้รับความร่มเย็นจากเราไปด้วย ทำให้เขาเกิดสมาธิเกิดปัญญาค่ะ
เสียงสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรดังขึ้นทุกเช้าที่โรงเรียนสว่างรัฐพิชัยศึกษา จังหวัดสระบุรี เปรียบเสมือนเสียงจากสวงสวรรค์ที่คณะครูอาจารย์ได้นำมามอบให้แก่ศิษย์ เพราะเห็นว่าสิ่งนี้คือตัวแทนพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงประทานให้แก่สัตว์โลกในครั้งที่ทรงตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีล่วงมาแล้ว เพื่อปลูกฝังศีลธรรมลงไปในจิตใจของเยาวชน ให้มีศีล สมาธิ ปัญญา นำพาตนเองให้เจริญก้าวหน้า เป็นความหวังของพ่อแม่ผู้ปกครอง และเป็นอนาคตที่สำคัญของชาติสืบไป สมดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า เรียนดี ภาษาเด่น เน้นคุณธรรม